ศึกลูกหนังโตโยต้าไทยลีก 2020 ประจำสัปดาห์ที่ 28 กับ 8 คู่บู๊กันสุดมัน วันอังคารที่ 16 มีนาคม 2564 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับสุโขทัย FC เวลา 18:30 น. PT ประจวบ FC เปิดบ้านพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเวลา 19 น.วันพุธที่ 17 มีนาคม 2564 สุพรรณบุรี FC เปิดบ้านพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดเวลา 18 น.ระยอง FC เปิดบ้านพบกับโพลิสเทโร FC เวลา 18 น.ราชบุรีมิตรผล FC เปิดบ้านพบกับการท่าเรือ FC เวลา 18:30 น.ชลบุรี FC เปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้เวลา 19 น.วันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม 2564 นครราชสีมามาสด้า FC เปิดบ้านพบกับตราด FC เวลา 18:30 น.บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดเวลา 19 น.มันทุกคู่สนุกทุกช่วงเวลาห้ามพลาด